ครับก็กลับมาพบกับเราในช่วงที่ 2 นะครับก็เป็นเรื่องของการไประดมกวาดล้างเรื่องของ
ครับ สาวบริการ
สาวขายบริการ
ครับ
วันนี้ก็ไปกวาดล้างกันทั่วกรุงเลย
ครับ
นะครับโดยที่เมื่อสี่ทุ่มนี้เองนะครับเมื่อเวลา
อืม
ยี่สิบสองนาฬิกานี้เองนะครับทางท่านพันตำรวจเอกณพันวุฒิเลี่ยมสงวนนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับผู้กำกับการกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยครับก็ได้แถลงข่าวเรื่องของผลการระดมกวาดล้างจับกลุ่มผู้ที่ค้าประเวณีตามพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับ
ครับ
ในวันนี้ก็จากการที่ไปตรวจสอบนะครับลงไปกวาดล้างเนี่ยก็จะมีเช่นสนามหลวง
อืม ริมคลองหลอด
ดังเลยสนามหลวงริมคลองหลอดนะครับแล้วก็ถนนราชดำเนินทั้งสาย
ถนนราชดำเนินอ่าโอ้โหแหล่งนักท่องเที่ยวทั้งนั้น
นะครับดำเนินทั้งสายเลย วงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ครับ
แล้วก็สวนลุมพินีจริงๆแล้วผมอยากจะเพิ่มให้อีกที่หนึ่งนี่
อืม ที่ไหนครับ
วงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่มีด้วยเหรอฮะ
ผมผ่านประจำเลยครับ
นั่นแน่
เจอประจำ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ผมบอกผมแจ้งเจ้าที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีตรงนี้เลยแล้วกัน
โอ้โห
ว่าวันไหนว่างๆไปกวาดล้างหน่อยตรงวงเวียนใหญ่
แต่ผม
มีเหมือนกันครับ
ผมไม่ค่อยรู้เลยนะ แต่ทำไมพี่ได้รู้อะครับ
บ้านผมผมต้องขับผ่านรถนะ
อ๋อ
ก็วันนี้เนี่ยจากการที่ลงไปกวาดล้างจับกลุ่มเนี่ยนะครับได้ผู้ต้องหาไปทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคน
นะฮะ ครับ ครับผม
ครับแบ่งเป็น สุภาพสตรีหญิงไทยเรียกว่าหญิงไทยหกสิบเก้าคน
ครับ และ
ทำไมต้องบอกว่าหญิงไทยรู้ไหม
อ้าว เพราะว่ามีชาวต่างชาติ
เพราะว่ามีอีกสองคนเป็นหญิงชาวอุซเบกิสถานครับ
อื
อีกสองคน
ม
นะทางท่านพันตำรวจเอกณพันวุฒิเนี่ยก็บอกว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากทางพลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรามนกุลนะครับซึ่งเป็นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้สั่งการให้
ครับ
ไประดมกวาดล้างจับกุมนะครับผู้ค้าประเวณีตามที่สาธารณะต่างๆนะครับเนื่องจากว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของกทมเป็นอย่างมาก
ครับ
นะครับอีกทั้งยังก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆอีกมากนะครับทางกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับจึงนำกำลังเจ้าที่ลงพื้นที่นะครับตรวจสอบตามสถานที่ต่างๆตั้งแต่
อืม
สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา
ครับ
จนกระทั่งจับกุมผู้ต้องหาได้อย่างที่กล่าวมานะครับได้ถึง
อืม
เจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็เอามา
ครับ
เปรียบเทียบปรับนะครับเอามาทำประวัติอะไรต่างๆนะครับ
ครับ พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา
อ่าครับ
ว่า เข้ามาติดต่อชักชวนแนะนำติดตามหรือรบเร้าบุคคลตามถนนหรือที่สาธารณะ
อืม ครับ อืม ครับ
หรือกระทำการดังกล่าวในที่อื่นใดเพื่อการค้าประเวณีอันเป็นการเปิดเผยและน่าอับอายหรือเป็นที่เดือดร้อนแก่สาธารณชน
ครับ อืม อืม ครับ
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ก่อนส่งตัวให้สน.ในท้องที่นะครับ
ครับ
เช่นสน.สำราญราษฎร์สน.พระพราชัย และสน.ลุมพินี ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายไป
อ่านะครับปรับก็ปรับดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไป
ครับแต่ว่า ครับจากจากเมื่อกี้ที่พี่ได้บอกว่า
ครับ
มีตรงวงเวียนใหญ่อีกที่ใช่ไหมฮะ
อืม
มันสิ่งที่ผมว่าอีกที่หนึ่งก็คือตรงหลังโรงแรมสยามเก่านะฮะไม่ไม่เออตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ใหญ่เหมือนกันนะทำไมไม่ไม่มีการพูดถึง
เพชรบุรีถนนเพชรบุรี ครับ ผมว่าผมว่าคงค่อยๆค่อยๆตะเวนกวาดล้างไปในจุดหลายๆจุดโหถ้า
เออ ครับ ครับ
ลงไปทีเดียววันเดียวคงไม่ไม่พอมั้งกำลังตำรวจ
อืม เอาทหารไปช่วยสิ
ไม่ไม่ไม่ทราบครับ
<laughs>
<laughs> นะก็เรื่องของการกวาดล้างจับกลุ่มตรงนี้วันนี้เราก็มี
ครับ ครับ
อ่า นักข่าวของเราลงไปเหมือนกัน
อ่า วันนี้ลงพื้นที่ไปดูเลยว่า
ครับลงไปดูกันเลย
การจับกุมเมื่อตอนช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
จะทำให้ยังมีสาวบริการอยู่ในพื้นที่หรือไม่
ครับอ้าวไปติดตามกันกับทีมงานระวังภัยครับ
ตามกับทีมงาน ครับที่สวนลุมเลยฮะ
สวัสดีครับ คุณเสด็จและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทางตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี ได้ร่วมกันออกระดมกวาดล้าง หญิงสาวที่ยืนเตร็ดเตร่นุ่งน้อยห่มน้อย ลักลอบค้าประเวณีนะครับบริเวณริมถนนสาธารณะอาทิย่านสนามหลวงริมคลองหลอดถนนราชดำเนินวงเวียนยี่สิบสองกรกฎาคมและสวนลุมพินี ได้ผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดรายก่อนนำตัวทำบันทึกประวัติพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนะครับ และในค่ำคืนนี้ทีมข่าวเนชั่นระวังภัยจะพาท่านผู้ชมมาลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งโดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมายหลักอย่างสวนลุมพินีซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังมีปัญหาการลักลอบค้าประเวณีของบรรดาหญิงสาวเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมสังเกตได้ว่านะครับ ขณะนี้เราก็ได้ขับรถตระเวนตรวจสอบนะครับก็ยังคงมีหญิงสาวยืนเตะเตะกันอย่างบางตานะครับ นี่นะครับบริเวณ รถคันหน้าเนี่ยมีการชะลอนะครับเพื่อมีการ ถามไถ่ราคานะครับ ว่า จะมีการร่วมหลับนอนกันอย่างไรบ้างนะครับ ครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ยังคงยืนอยู่นะครับ ยังมีบรรดาหญิงสาวที่ยังอายุน้อยอยู่เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการค้าประเวณีนะครับ ที่ยังคงฝังรากลึกอยู่ในสังคมไทยหลังจากนี้คงต้องจับตาดูว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะมีมาตรการอย่างไร ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาได้อย่างสิ้นซาก ก่อนที่ปัญหาเหล่านี้จะลุกลามไปมากกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ทีมข่าวเนชั่นระวังภัยต้องขอกลับไปยังห้องส่งครับ
โอ
อืม้
นี่ก็เห็นไหมจับไปแล้วก็ยังมีอยู่
ครับ
ไม่ได้
ก็ยังไล่จับกลุ่มกันไปก็อย่างที่บอกกันแหละครับเมื่อกี้อ่าคุณจิ๊บก็บอกว่า
นะครับ อ่า
หลังโรงแรมสยามอ่าสยามถนนเพชรบุรีตัดใหม่
อ่ายัง ใช่ตรงเส้นเพชรบุรีใหม่
นะ ผมก็บอกว่าวงเวียนใหญ่ก็มี
เออ
นั่นเพราะฉะนั้นก็คงจะมีอีกหลายนะครับ
เออก็เป็นเรื่องที่
เดี๋ยวเราพักเรื่องจับกลุ่มกวาดล้างค้าบริการกันไปสักหน่อยดีกว่า
ต้องแก้ <laughs> อ่า เออ
นะครับมีอีกสายหนึ่งเข้ามานะครับเป็นเรื่องของ
ครับ การ
การแฮ็กไลน์
เออไลน์มันแฮ็กได้ด้วยเหรอ
อ่าเขาแฮ็กแล้วไม่ใช่แฮ็กมาคุยเฉยๆนะแฮ็กแล้วก็หลอกให้ไปโอนเงินไปซื้อบัตรอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
เออ เออ
เสียเงินอ่ะเรียกว่าเสียเงินนะครับไปคุยกับคุณไกรศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวเป็นไงครับแฮ็กไลน์แบบผมก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าเขาแฮ็กเสร็จแล้วเขาทำอะไรกันยังไง
เออการการแฮ็กไลน์นี่คือคือเราเราเราไปโดนยังไงมาฮะถึงไปโดนแฮ็กได้ฮะเราไปเล่นอะไรมาฮะ
ครับ
อันอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาแฮ็กจากอะไรแต่
ครับ
ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะมาจากอีเมลอะครับ
ครับ
อืม
ครับ เพราะว่า
อ๋อเราไปรับเมลเมลที่แบบเราไม่รู้จักใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ คือเมลเมลปัจจุบันที่ผมใช้อยู่อะเขาน่ะผมคิดว่าเขาน่าจะแฮ็กมาจากตรงนั้น
ครับ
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 อืมครับ
แฮ็กนี้เข้ามาเป็นเพื่อนกับเรา
คือ ไม่ใช่ครับ ที่ผมคือผมไปหาข้อมูลมามันเหมือนเป็นการแฮ็กมาจากแบบเจาะมาจากหลาย
อีเมล
ๆประเทศอะครับ
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
อืมครับ
เพราะว่าที่ผม
ก็คือมีการการแฮ็กมาหลายรายแล้วมีคือคือคนมันโดนมาเยอะอย่างเงี้ยแบบเนี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมไปดูข้อมูลมาในเว็บหลาย ๆ เว็บอะครับ
ครับ
บอกว่าที่ญี่ปุ่นเป็นแบบเป็นที่ที่โดนโดนแฮ็กเยอะที่สุดแล้วครับ
ครับ
เวลาเขาแฮ็กเข้ามาก็จะแบบให้ซื้อของไอ้การ์ดเติมเงินของ App Store ครับ
อืมนะฮะ
ครับคือ
แล้ว
อ๋อนี่นี่นี่ครับ
ยังไงฮะ
คือก็ประมาณว่ามันเหมือนเป็นเป็นโปรแกรมอะไรสักอย่างครับเหมือนเจาะเจาะข้อมูลเข้ามาทางอีเมลครับ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านของเรา
ครับ
แล้วไม่ทำให้เราไม่สามารถเข้าไปใน
อืม
ไอ ดี เดิมได้ครับ
ครับ
อืม
แล้วแล้วผลกระทบที่เราเราเรารู้ว่าเราโดนแฮ็กไลน์แล้วเนี่ยมันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างฮะ
คือทางผมมันไม่ไม่ได้ไม่ได้โดนผลกระทบอะไร เพราะว่าเพื่อนในไลน์ไม่เขาแบบผมคอยผมเตือนเขาไว้ไงครับ ว่าเออถ้ามีคนทักไปให้ซื้ออะไรก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปฟังไม่ต้อง
อ๋อ ครับ
ครับ
ไปซื้อ เพราะว่าผมโพสต์ลงใน Facebook ว่าผมโดนแฮ็กไลน์ก็ให้คนอื่นเขา
อ๋อ
ครับ
คอยระวังตัวกัน
อ่าฮะ
ก็คือเขาใช้ชื่อเราเนี่ยเข้าไปไปคุยกับ
ไม่ อ่า
ใช่ครับ
เพื่อนเราอ๋อ
ไม่ก่อนก่อนก่อนที่เราจะรู้
ครับผม
ครับ
ก่อนที่เราจะรู้ว่าตัวเราโดนแฮ็กเนี่ยฮะ
ครับ
เราเรารู้ได้ยังไงว่าเราโดนแฮ็กเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะลืมรหัสหรือเปล่าถ้ามันเข้าไม่ได้อะไรเราถึงทำไมถึงคิดว่าเราโดนแฮ็กนะครับ
ไม่ใช่ครับคือ ตอนตอนเล่นๆอยู่เนี่ยแล้ว
ครับ
แล้วมันเหมือนมีคน login จากเครื่องอื่นอ่ะทางแอปพลิเคชัน ไลน์ มันจะเตือนทุกครั้งใช่ไหมเราเวลามีมีการ
อาใช่ใช่จะมีขึ้น
อืม
login จากเครื่องมือถือเครื่อง
ครับ
เครื่องมือถือเครื่อง
อื่น
ครับ
คอมเครื่องมือถือจะขึ้นเตือนมาเลยอ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วพอทีนี้เราจะ login กลับแล้วก็จะ login ใส่ password ไอ ดี เดิมใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แล้วมันเข้าไปเข้าไปไม่ได้
ครับ ก็เข้าไม่ได้แล้วอืม
แล้วทีนี้ ทางเพื่อนอ่ะเขาก็มาบอกเราบอกว่า ทักทักมาเหรอ บอก
อือฮึ
อ๋อครับ
ก็เลยเออก็เลยบอกเขาว่าไม่ได้ทักไป
อืมอ๋อ
อืม
บอกว่าให้เห็นมิกเห็นทักมาบอกให้ซื้อของให้อะไรเงี้ยประมาณไอ
ก็ ครับ
ค่าใช้จ่ายที่ที่เขาให้ซื้อมันประมาณเจ็ดพันบาทนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่น้อยนะฮะ ครับแล้วแล้วไงฮะแล้วไงต่อครับ
ตอนนั้นแล้วเพื่อนได้หลงเชื่อเขาไหมครับไปซื้อไหม
อ๋อไม่มีไม่ทางในเพื่อนเพื่อนในไลน์ผมไม่มีคนหลงเชื่อเขาครับแต่ว่าอยากอยากให้เรื่องนี้มันคอยแบบ
ครับ
เตือนคนอื่นว่าแบบสำหรับคนที่เขาพร้อมที่
อืม
ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะรายได้พร้อมที่จะแบบ จะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยครับ
พร้อมที่จะซื้อของทันทีอะไรอย่างนี้
เพราะว่าทั้งเพื่อนผมมันไม่ไม่ได้มีรายได้อะไรอยู่แล้วแต่บางคนอะอยากให้ระวังไว้ไงครับ
ครับ
อืมครับ
อ่าฮะก็คือ
เพราะอย่างเช่นแบบไปบอกญาติพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่ ในสมัยนี้แบบทางครอบครัวของบางครอบครัวเขาก็เล่นไลน์เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออก็บอกบอกให้ญาติซื้อให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะถ้าคนมีฐานะปุ๊บอ้าวได้ได้ได้ซื้อเลยซื้อเลย
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะ
ครับผม
อืม ครับ
แต่ว่าแต่เราตัวเราเองเนี่ยยืนยันว่าไม่ไม่เคยหรือว่าอาจเป็นนี่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าฮะคือคุณ ไกรศักดิ์เนี่ย ไปเคย login ใน พี ซี หรือเปล่า
ไม่เคยครับ
ทิ้งที่ไหนไว้หรือเปล่าไม่เคยเลยใช่ไหมฮะ
เออที่ที่ใน พี ซี เคยที่โน้ตบุ๊กที่บ้านครับ
อ๋อที่บ้านอย่างเดียว
อืมแต่ก็ใช้กับที่บ้านอยู่แล้วครับ
ครับผม
ก็คือไม่ได้ไป login ที่สถานเล่นเน็ตร้านอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ไม่เคย
ไม่ไม่เคยครับไม่เคยครับ
อืมก็คือพอเขาแฮ็กจากอีเมลได้ปุ๊บก็เอามาเข้าเข้าไลน์เราเลย
ใช่ครับเพราะว่าผมโดนไปสองครั้ง
อืม
ครับ
ผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าผมใช้อีเมลเดิมในการลงทะเบียนไงครับแล้วก็โดนครั้งที่สอง
ครับ อ๋อเออคือครั้งแรกก็อีเมลนี้เหมือนกัน
เขาเลยค่อนข้างมั่นใจ ครับผม
แล้วก็ครั้งที่สองเข้ามาโดนอีก
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่าแปลว่าข้อมูลข้อมูลของคุณไกรศักดิ์เนี่ยมีมีการถูกแชร์สาธารณะเยอะหรือเปล่าฮะอย่างพวกเราเราเล่นอินเทอร์เน็ตเงี้ยไม่งั้นเขาไม่น่าจะแฮ็กได้ถึงสองหนนะ เป็นข้อมูลแบบเขาเรียกอะไรข้อมูลจำเพาะของเราเวลาเรากรอกอะไรเงี้ยลงไปครับ
อ๋อถ้าในในอีเมลนี้ผมใช้ในเรื่องงานมากกว่าครับ
ครับ
ผมไม่ค่อยได้เอาไปเล่นโซเชียลอะไรถ้าเป็นโซเชียลมันจะเป็นอีกอีเมลหนึ่งอะครับ
ครับ
อืม
อืมหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นโดน โดนไวรัสไหมฮะเคยโดนไวรัสแบบใครส่งอะไรมาแล้วมันแบบเหมือนเขาไม่เขาเรียกอะไรนะไวรัสโทรจันนะฮะ
เออโทรจันทร์
ที่เข้าไปฝังในคอมพิวเตอร์ของเราอ่ะเออ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าอาจอาจอาจจะเคยมีนะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นว่าเตือนกันไว้ละกันว่าถ้าหากว่าอ่าใครที่โดนแฮ็กลักษณะของการแฮ็กแฮ็กเข้ามาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเล่นอยู่แล้วมีเพื่อนทักเข้ามาแต่ทักมาในลักษณะแปลก
เป็นการเตือนกันไว้ว่าเออ อ่าที่ไม่เคยเป็นมา
ใช่
ๆนะ
ก่อน
ก็ต้อง
เออ
ครับ
โทรกลับไปถามเพื่อนซะหน่อยว่าได้แท็กอ่าได้แฮ็กได้เข้ามาหรือเปล่าได้ทักเข้ามาหรือเปล่า
เออเช็คสักนิดนึง เออ ใช่
นะครับอ๋อก็ถือว่าเป็นอีก
ใช่ครับ
ก็ยังโชคดีนะฮะว่าเพื่อนเพื่อนไม่มีใครที่จะต้องเสียเงินไปโหแต่ก็ไม่ใช่น้อยนะฮะเจ็ดพัน
อีก ครับ อืม ครับโอ้เขาก็มีวิธีการนะอันนี้ไปซื้อให้ซื้อ iTunes Gift Card
ครับ
อืม ก็โอ้จะมีอีกหลายๆ
อืม
เพราะว่าตัวผมตัวผมไม่ได้ใช้เป็น
แบบ
iOS อยู่แล้วผมใช้เป็น Android เพื่อนมันก็เลยแบบ
ครับ
อ๋อก็เลยครับ
ใส่
อืม ฮะก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีอย่างหนึ่ง
อ๋อครับ อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าก็การป้องกันของเราเองก็ต้องก็ต้องให้รัดกุมมากอีกนิดนะครับเพราะว่าโดนไปถึงสองครั้งแล้ว
อืม ครับ
นะฮะ
<chuckles>
ก็ก็ต้องไงก็ขอบคุณคุณไกรศักดิ์มากนะครับ
อ่า ครับต้องขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับช่วยมาเตือนภัยให้กับคน
ครับ อ่า
ทุกให้ทุกคนเพื่อนๆที่ใช้เล่น
เพื่อนที่ชาวเล่นที่ชอบเล่นไลน์
ใช่เล่นไลน์เล่นโซโลกโซเชียล
เล่นอ่าพวกอ่าโลกโซเชียลทั้งหลาย
อืม
Facebook ก็แฮ็กกันบ่อย
เออแฮ็กบ่อยมาก
นะครับบางทีเนี่ยเห็นบอกว่ามี Facebook ปลอมที่เราเคยลงในเครือข่ายลงภัยด้วย
ใช่
ใช่ไหมมี Facebook ปลอมอาจจะแบบเปลี่ยนนิดนึงอ่าตัวสะกดนิดนึงหรืออะไรนิดนึงเนี่ยแล้วก็ทำให้คนหลงเชื่อว่าเป็นเฟซนั้นตามธนาคารก็เคยโดนนะ
ครับ อ่า
พวกธนาคารต่างๆก็เคยโดน
ครับ
ทีเขาเปลี่ยนนิดเดียวเอง
อืม
ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราก็จะไม่รู้
ครับ
นะครับ
ครับอ่าฮะมาปิดปิดท้ายเรื่องนี้หน่อยฮะเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
สิ่งแวดล้อม
อืม
นะฮะสิ่งแวดล้อมก็
ครับ
ทางทีมข่าวเนชั่นระวังภัยนะฮะร่วมกับทีมสิ่งแวดล้อมและทีมอาชญากรรม
ครับ
ลงพื้นที่สำรวจสภาพ น้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งจนที่มันเกิดเป็นปัญหาที่ถือว่าใหญ่
ครับ
ใหญ่มากแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะว่าพื้นที่ชายฝั่งมันเริ่มหายไปหายไปหายไปนะฮะแล้วก็ยิ่งในช่วงช่วงปีนี้ฮะโดยเฉพาะอ่าวไทยที่เป็นรูปตัวกอที่เคยถูกกัดเซาะ
อืม อ่า ครับ อ่า
แล้วแผ่นดินหายไปนี่เฉลี่ยตก สามสิบ เมตรเลยนะครับ
อืมต่อต่อปี
สามสิบเมตรต่อปี
อืมอืมอืมเยอะทีเดียว
นะฮะแล้วก็ซึ่งหากไม่มีการมาตรการแก้ไขใดๆในยี่สิบปีข้างหน้านี้นะครับก็
ครับ
เมืองชุมชนทั้งหลายในหกจังหวัด เช่นเพชรบุรีสมุทรปราการสมุทรสงคราม
ริมอ่าจังหวัดริม ริมทะเลช่วงนั้นอ่า
ก็จะหายไป
ครับ
เรื่องนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกับคุณจุจุธารัตน์ทิพย์นำพาครับ
ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทำให้นักวิชาการออกมาแสดงความกังวลว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยโอกาสที่แผ่นดินไทยจะถูกกลืนหายมีสูงมาก ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ อานนท์สนิทวงศ์ ณ อยุธยา ยืนยันว่าภาพรวมปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอ่าวไทยมีความรุนแรงมากกว่าฝั่งอันดามันโดยเฉพาะพื้นที่อ่าวไทยตอนบนบริเวณปากแม่น้ำที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ เนื่องจากพบการกัดเซาะสูงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่มาตรการป้องกันยังไม่เห็นผลที่ชัดเจน
สาเหตุเนี่ยผมยังมองว่ายังไม่ค่อยชัด บางส่วนเกิดจากการก่อสร้าง บางส่วนเกิดจากการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศ บางส่วนเกิดจากการบริหารจัดการชายฝั่ง รวมถึงการบริหารการจัดการการกัดเซาะด้วยนะ ที่ไม่มียังไม่สอดคล้องกันนะอันนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นที่เป็นข่าวมากๆก็คือแถวปากพนัง นะครับ นครศรีธรรมราชนะฮะอันนี้เนี่ยอย่างแหลมตะลุมพุกเนี่ยดูท่าทางแล้วนี่นะอยู่ได้อีกไม่กี่ปีนะครับ เพราะว่ามันแคบลงมาเหลือจะแทบเหลือสักนิดเดียวแหละตอนนี้นะครับ
ข้อมูลของดรอานนท์ไม่ต่างจากผลการวิจัยของคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ยืนยันว่าวิกฤตแผ่นดินสูญที่เกิดขึ้นกับอ่าวไทย เป็นสถานการณ์ที่หนักที่สุด
ของอ่าวไทยตอนบนนะครับสถานการณ์การกัดเซาะปัจจุบันนี้เราถือว่า ถ้าเปรียบเทียบกับทั้งประเทศแล้วเนี่ยสถานการณ์หนักที่สุดของประเทศนะครับ อ่าวไทยตอนบนเนี่ย <coughs> โดยเฉพาะตัวหัวกอไก่ ตั้งแต่ปากแม่น้ำ บางปะกงจนถึงปากแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยตรงนี้ระยะทางเนี่ย ความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เราพบว่าในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตรงนี้ถูกกัดไปแล้วเนี่ยเกือบประมาณเกือบ สองหมื่น ไร่ นะครับแล้วก็ถูกกัดเนี่ยมากที่สุดเนี่ยที่เข้าไปในแผ่นดินเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรก็คือพูดง่ายคือ สภาพที่เมื่อก่อนเป็นแผ่นดินเนี่ยตอนนี้กลายเป็นอยู่ในทะเล
แผ่นดินที่สูญหายไปหลายร้อยเมตรต่อปี จังหวัดระยองเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เห็นปัญหาชัดเจน ว่าการกัดเซาะเกิดจากสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ เช่นการพัฒนาระบบขนส่งทางทะเล โดยสภาพพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรม ซึ่งนักวิชาการแนะว่าการแก้ปัญหาอาจต้องใช้โซลูชันทางวิศวกรรมเข้ามาช่วยเสริม และมองการแก้ปัญหาในเชิงพื้นที่เป็นหลัก
ก่อสร้างในบริเวณชายฝั่งที่ไม่ได้คำนึงถึง หน่วยของชายหาดที่ชัดเจน ไปสร้างอะไรขวางเส้นทางการเคลื่อนที่ของตะกอนตามปกตินะครับนะอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วพอเกิดเข้าที่หนึ่งไอ้อีกที่หนึ่งก็ต้องพยายามสร้างอะไรขึ้นมาป้องกัน มันก็กระทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่รู้กัน รู้กันอย่างชัดเจน แต่ว่าเรายังไม่มีใครที่เอาข้อมูลเนี้ยมาทำในรายละเอียดที่สูงเพียงพอที่จะให้เห็นผลกระทบนะครับผมยังมองว่ามันอาจจะต้องถึงจุดหนึ่งที่เราต้องทำแผนที่สิ่งก่อสร้างบริเวณชายฝั่งของทั้งประเทศเลย และต้องจดทะเบียนลงทะเบียนเหมือนกับเป็นนั่นเลยว่าใครทำอะไรที่ไหน
การแก้ปัญหาที่ผ่านมามักใช้ขอบเขตการปกครองเป็นตัวตั้ง ในขณะที่ชายหาดไม่มีขอบเขต ซึ่งนักวิชาการแนะว่าแนวทางแก้ไขควรสร้างระบบวัดที่ชัดเจน มากกว่าการติดตามปัญหากัดเซาะ เพื่อประเมินสถานการณ์ในภาพรวมของประเทศเพียงอย่างเดียว จักริดกุหลาบคีรีถ่ายภาพจุฑารัตน์ทิพย์นำพาเนชั่นทีวี รายงาน
อืม
ครับอ่ะ ก็เรื่องน้ำใจกัดเซาะเนี่ยฮะ
น้ำกัดเซาะชายฝั่งครับ
เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์เล่นยาวตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะฮะ
อืมต่อเนื่อง ครับเป็นเรื่องที่ถือเป็นภัยอีกภัยหนึ่งเหมือนกันเป็นภัยจากธรรมชาติ
ใช่ครับ ใช่ฮะเป็นภัยที่คน
นะครับ
คนคนทั่วไปคิดว่ามันไม่กระทบกับเราหรอกณตอนนี้แต่ว่าในอนาคตระยะยาวก็จะเห็นว่า
อืม ครับ
มันจะค่อยหายหายไปแล้วอาจจะถึงขั้นไปถึงบ้านเรือน
ใช่ อืม
ของประชาชนด้วยนะฮะ
แต่อยู่ๆพื้นที่พื้นดินเราหายไป
หายไปใช่
ที่ดินเรามีอยู่ดีๆอ้าวปีปีหนึ่งหายไปทีละสามสิบเมตรสามสิบเมตรสามสิบเมตรมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เออ หายไปเรื่อยๆใช่ ครับ
นะครับ
นะฮะก็
สำหรับวันนี้ก็เวลาหมด
หมดเวลาหมดแล้ว
นะครับพรุ่งนี้คุณรังสิมาคงกลับมาได้
พรุ่งนี้ คงเข้ามาไหวแล้วมั้ง
นะครับเพราะว่า
ตอนนี้ป่านนี้นอนสลบไปแล้วมั้งครับ
เห็นบอกว่าส้มตำใช่ไหมโดน
ส้มตำ ออกแรงออกฤทธิ์
ทำให้วันนี้ท้องไส้ไม่ดีเห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะต้องถอน
ต้องได้ไม่ดี ต้องถอนจังซี่มันต้องถอนเนี่ย
ต้อง ต้องส้มตำอีกสักมื้อ
ไอ้เสื้อมือโอ้
นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกับผมกับคุณรังสิมานะครับตีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ